สวัสดีค่ะ การใช้คุณธรรมจริยธรรมเพื่อการบริหารของผู้นำทางการศึกษา การจะเป็นผู้บริหารสถานศึกษาที่ดีได้นั้น จะต้องเป็นทั้งคนเก่งและคนดี กลุ่มของพวกเราขอหยิบยกหลักคุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณและตัวอย่างของผู้บริหารที่นำหลักคุณธรรม จริยธรรมไปประยุกต์ใช้ในสถานศึกษา ดังนี้ค่ะ หลักคุณธรรมสำหรับผู้บริหารสถานศึกษานะคะ หลักแรกก็คือหลักไตรสิกขาค่ะ ไตรสิกขาก็จะมีศีล สมาธิ ปัญญา ศีลความประพฤติทางกาย ผู้บริหารปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับสถานภาพ และเป็นแบบอย่างที่ดี มีวินัยในตนเอง รักษาชื่อเสียงและปกป้องศักดิ์ศรีของวิชาชีพค่ะ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์สุจริต สมาธิ การฝึกอบรมทางจิตใจ ผู้บริหารใช้สติในการปฏิบัติหน้าที่เพียรพยายามในการทำงาน ส่งเสริมการปฏิบัติงาน โดยเน้นการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกคนในสถานศึกษา ต่อไปปัญญา ความรู้แจ้ง ผู้บริหารหมั่นศึกษาค้นคว้ามีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์หาความรู้ใหม่ๆ เพื่อใช้ในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอยู่เสมอค่ะ ต่อไปนะคะ หลักพรหมวิหาร 4 สำหรับผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาควรมีความเมตตา ผู้บริหารควรใช้ความรักความปรารถนาดีต่อผู้ร่วมงานอย่างแท้จริง อุทิศตนกับองค์กรให้มาก กรุณา ผู้บริหารควรช่วยเหลือแนะนำเมื่อเพื่อนร่วมงานหรือผู้ใต้บังคับบัญชามีความทุกข์ด้วยความเต็มใจ มุทิตา ผู้บริหารควรสนับสนุนส่งเสริมให้ขวัญและกำลังใจ และแสดงความยินดีอย่างจริงใจ อาจจะด้วยการกระทำหรือคำพูด อุเบกขา ผู้บริหารควรใช้ความยุติธรรมในการปฏิบัติงานทุกด้าน มีใจเป็นกลาง ไม่เอ็นเอียง เน้นย้ำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตตรวจสอบได้ค่ะ ต่อไปหลักทศพิธราชธรรมสำหรับผู้บริหารสถานศึกษานะคะ 1. ทานะก็คือทาน ผู้บริหารควรเสียสละ ความตระหนี่จากจิตใจ ส่งเสริมสนับสนุน จัดหาและอำนวยความสะดวกให้แก่คุณครูนักเรียนและผู้ปกครองค่ะ ต่อไปคือศีล ผู้บริหารรักษากฎเกณฑ์การไม่ละเมิดในศีลธรรม และกฎหมายบ้านเมือง กระทำตนให้เป็นปกติสำรวมทั้งทางกายวาจาใจ ปริจาคะเสียสละ ผู้บริหารต้องเป็นผู้ให้ทั้งภายในและภายนอก เสียสละความสุขส่วนตนเพื่อประโยชน์ของความสุขส่วนรวม อาชวะ ผู้บริหารควรมีความซื่อตรง จริงใจ ต่องานต่อผู้ใต้บังคับบัญชา ตรงต่อหน้าที่การงานทั้งต่อตนเองและต่อผู้อื่นด้วยความจริงใจ มัทวะ ผู้บริหารควรมีสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตน มีเหตุผล รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยความมีเมตตา ไม่ถือตน วางตัวเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ดูหมิ่นดูแคลนผู้อื่น ตบะ ผู้บริหารควรมีความมานะอดทน ขยัน ไม่หยุดอยู่กับที่ และมีความข่มใจต่อกิเลส สิ่งยั่วยุอบายมุขต่างๆ อโกธะ ผู้บริหารไม่แสดงความโกรธให้ผู้อื่นได้เห็น ไม่ทำตนเองและผู้อื่นลำบาก ทำงานโดยปราศจากอคติ อวิหิงสา ผู้บริหารไม่เบียดเบียนผู้ใต้บังคับบัญชา ไม่สร้างความอึดอัดให้ผู้ใต้บังคับบัญชา ยึดหลักความพอดี มีสันติไม่หลงระเริงในอำนาจโทสะโมหะ ตลอดจนมีความกรุณาปราณีต่อผู้อื่น ขันติ ผู้บริหารต้องมีความอดทนอดกลั้นต่อการนินทา การกล่าวหาต้องมีความหนักแน่น และใช้อำนาจในการปฏิบัติงานด้วยความเหมาะสม อวิโลธนะ ผู้บริหารต้องบริหารงานด้วยปัญญา หนักแน่นมีความยุติธรรม เที่ยงธรรม ยกย่องคนที่ควรยกย่อง วางตนเป็นหลักที่ดี ไม่มีความเอ็นเอียงหวั่นไหว เพราะถ้อยคำที่ดีร้ายลาภสักการะค่ะ ต่อไปจรรยาบรรณต่อตนเอง ปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับสถานภาพ เป็นแบบอย่างที่ดี มีวินัยในตนเอง เน้นการมีส่วนร่วมของบุคลากร หมั่นศึกษาหาความรู้ค้นคว้าสิ่งใหม่ๆ เพื่อพัฒนาตนเอง ต่อไปจรรยาบรรณต่อวิชาชีพ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์สุจริต ยกย่องเชิดชูเกียรติผู้มีผลงานดี ปฏิบัติตามกฎระเบียบและแบบแผนทางราชการ ค่ะ จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการนะคะ ปฏิบัติงานหรือให้บริการอย่างมีคุณภาพ โดยคำนึงถึงสิทธิขั้นพื้นฐานต่อผู้รับบริการ จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ ยอมรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการบริหารสถานศึกษา และจรรยาบรรณต่อสังคม ให้ความร่วมมือและช่วยเหลือในทางด้านวิชาการ พัฒนาการศึกษา ยึดมั่นสนับสนุนและส่งเสริมการปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย เป็นผู้นำในการวางแผนและดำเนินการเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม พัฒนาเศรษฐกิจ ภูมิปัญญาท้องถิ่นและศิลปะวัฒนธรรมค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างการนำคุณธรรมจริยธรรมมาประยุกต์ใช้ในสถานศึกษา กลุ่มเราก็ได้ยกตัวอย่าง ผู้อำนวยการสาธิตครุฑจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านหนองสำโรง จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านเป็นผู้อำนวยการที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เสียสละเพื่อโรงเรียนและนักเรียน โดยการทำสิ่งต่างๆ มากมายค่ะ นอกเหนือจากการบริหาร เพราะเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ผู้อำนวยการก็ต้องลงแรงเข้ามาช่วยคุณครูในการพัฒนาโรงเรียนนะคะ เช่น สอนดนตรีให้นักเรียนเพราะว่าท่านมีความสามารถทางด้านดนตรี สอนทำแปลงเกษตร ซ่อมประตูโรงเรียน ทำประตูโรงเรียน ซ่อมแซมหอประชุม ทำห้องน้ำสำหรับครูหารายได้ เพื่อจ้างคุณครูให้นักเรียนค่ะ โดยสิ่งต่างๆที่ท่านทำก็เข้ากับหลักคุณธรรมจริยธรรม จรรยาบรรณของผู้บริหารสถานศึกษา มากมายเลยนะคะ อาทิเช่น ปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ดำเนินงานเพื่อพัฒนาชุมชนและโรงเรียน ตามหลักไตรสิกขาในด้านศิลป์ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพื่อช่วยในการพัฒนาโรงเรียนอยู่เสมอท่านมีปัญญาในการมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ ให้ความรักความปรารถนาดีต่อครูและนักเรียนอย่างแท้จริง และก็อุทิศตนให้กับโรงเรียนมีความเมตตา ร่วมสร้างห้องน้ำให้ครูและนักเรียน ซ่อมประตู ห้องเรียนทำประตูโรงเรียน ซ่อมแซมหอประชุม ร่วมสร้างโรงอาหารมีความกรุณา ให้กำลังใจครูในการทำงานช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ มีหลักพรหมวิหารสี่ก็คือมุทิตา เป็นแบบอย่างที่ดี ทุ่มเทแรงกายแรงใจเสียสละเพื่อนักเรียนและโรงเรียน มีจรรยาบรรณต่อตนเอง และให้ความสำคัญแก่ทุกคนในโรงเรียน เพื่อประโยชน์ของนักเรียนไม่ใช่ผลประโยชน์ส่วนตัว ตามหลักจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการค่ะ ท่านผอ.สาธิตถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะคะ ในการบริหารพัฒนาโรงเรียน ผู้บริหารที่ใช้หลักคุณธรรมจริยธรรมในการบริหารมีค่อนข้างมากมาย จะเห็นได้ตามข่าวบ่อยครั้ง ผู้บริหารควรมีหลักคุณธรรมจริยธรรม เพราะจะเป็นเครื่องกำกับพฤติกรรมของผู้นำให้ตั้งมั่นในคุณงามความดี และช่วยพัฒนาการศึกษาไทยต่อไปในอนาคตค่ะ และกลุ่มของพวกเราขอขอบคุณและสวัสดีมาณที่นี้ค่ะ